โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมในเกม Minecraft วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะ ก่อนอื่นเลย วันนี้ผมจะมาให้ดูอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ อ่า บริเวณตรงนี้ ผมได้ทำการขุด เยอะมากๆเลย เป็นการใช้เวลาที่ยาวนานมากครับสำหรับทำบริเวณนี้ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมทำแบบนั้นหรอ เอ่อ ผมจะเอาไว้ทำฟาร์มนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำอะไร แต่หลักๆเลยผมได้ อ่า ทำบริเวณกว้างๆ เพื่อที่จะได้ฆ่ามอนสเตอร์นะฮะ เพื่อที่จะเอาลูกแก้ว Enderman นะฮะ ถามว่าลูกแก้ว Enderman นั้นเป็นยังไง นี่นี่เป็นอย่างนี้ ผมได้ทำการขุดเอาแล้วล่ะ อ่า อยู่ไหนไหนเนาะ นี่ไง นี่ฮะ ลูกตา Enderman ซึ่งผมจะเอาไปตามล่าหา อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ Stronghold หรือเปล่า อืม อ่า เป็นบริเวณที่เราจะไปวาร์ปหา อ่า Ender Dragon นะฮะ ซึ่งเราต้องการพวกนี้มา นั่นแหละ ก่อนอื่นเลยผมขอคราฟอันนี้ก่อน โอเค เราได้มาเจ็ดเม็ดนะฮะ ขั้นตอนนี้นั้นจะเป็นการสุ่มนะฮะ ว่ามันจะไปทางไหน ซึ่งลูกแก้วถ้ามันไปทางไหนอ่ะ ก็คือบริเวณตรงนั้นนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ผมจะเรียกว่า Stronghold ก็แล้วกัน Stronghold มันก็จะอยู่ทางนั้นนะฮะ อ่ะ เราจะทำการสุ่มนะฮะ อ่า ผมขอเป็นบริเวณ เอ่อ ตรงนี้ เอาตรงนี้เลย ตรงม้า ม้านำโชค เราจะขึ้นหลังม้าก่อนนะฮะ ไปเลย ไปไปละ อืม อยู่ทางนั้น เราจะวิ่ง วิ่งไปนะฮะ อ่า เราเก็บมาก่อน อ่า ของเนี่ย มีเท่านี้ ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้ว เอ้ย ผมขอเก็บ อ่ะ ไปทางนั้นนะ เดี๋ยวผมขอเก็บของไว้ ไว้ก่อน เก็บเบ็ด อ่า ไม่มีกล่องว่างเลย อ่ะ นี่ไง อ่า เดี๋ยวนะ ตัวผมนั้นมี ไม่มีชุดเกราะว่ะ เดี๋ยวผมขอใส่ชุดเกราะก่อน มาเลยน้องม้า อ่า ทางนั้น ก็ระหว่างนี้ก็ดูภาพเร็วไปก่อนนะฮะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการวิ่งไปเรื่อยๆเลยเอ่อ ผมลืมนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอกลับบ้านก่อน เอ่อ ผมต้อง ต้องการสิ่งที่จะนำผมนั้น ผมต้องการสิ่งที่ผมนั้นสามารถกลับบ้านมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะ ก่อนอื่นเลยเรา มุ่งหน้าไปที่บ้านเราก่อน ทางไหนวะ เออ ทางนี้ เออ เกือบลืม อ่า สิ่งที่ผมนั้นต้องการนั่นก็คือ เลสโตนนะฮะ เลสโตนเรามีไหม มีอยู่เป็นเกาะเลย อ่า มีตัวที่เป็นย่อยๆไหม ไม่มีอ่ะ งั้นก็เอามาเลย ดูสิว่าเราสามารถทำอะไรบ้าง สิ่งที่ผมต้องการนั้น เป็นเข็มทิศนะฮะ อ่า นี่ไง ต้องการเหล็กจำนวนสี่ ปึ๊บ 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 แล้วก็เลสโตน โอเค เรามีเข็มทิศที่จะกลับบ้านแล้วนะฮะ นี้เราก็มุ่งหน้าไปที่ม้าของเรา อาหารเราพร้อมเนาะ โอเค ลุยเลย วิ่งไปฮะ อ่า โอเค ผม ผมลืมนะครับว่าผมต้องไปทางไหน แป๊บนึงนะ ผมจะโยน อีกสักครั้งนะฮะ หวังว่ามันจะไม่หายไปนะฮะ โอเค ไปทางนั้น อย่าหายนะลูกแก้ว โอเค เอาไปเก็บเลย อู้ น้องมา เอาละครับ คุณผู้ชมครับ พอดีผมเจอสิ่งที่ ไม่คาดฝันนะครับ ผมได้เจอบ้านของแม่มด ก่อนอื่นเลยผมขอลงไปบวกกับเจ้านั่นก่อน เอ่อ ดาบ โอเค เดี๋ยวผมไปตีกับน้องก่อน มาเลยเจ้าแม่มด เจ้าอยู่ไหน เจอแต่แมว โอ้ นี่ไง นี่ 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 อืม มันเป็น เอ่อ ลูกตา เอ่อ มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย นั่นแหละฮะ อู้บ้านอย่างสวยเลย สวยสวย แต่ ไม่สวยเท่าบ้านผมก่อน เอ้า ผมขึ้นเฉยเลย เดี๋ยวแป๊บนึง ม้าผมอยู่ไหน เฮ้ย มันค่ำแล้ววะ เวรแล้วไง ปึ๊บ ไปเลย นี่ไงเจ้าม้าเรา ไปทางไหนต่อวะ อ่ะ โอเค ไปทางนั้นนะฮะ อย่าหายนะ โอเค ยังอยู่ ไปเลยฮะ เฮ้ย เดี๋ยวนะฮะ พอดี เหมือนผมเจอ ทอสว่ะ แป๊บนึงนะ อ๋อ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ผมออกมาสำรวจนะฮะ สำหรับคลิปไม่ได้อัดคลิปไว้ด้วย มันเป็น อ่า ผมได้เดินออกตามล่าหาทะเลทรายนะฮะ ก็ เดินมาไกลพอสมควร เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหาที่ปลอดภัยก่อน อ่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมุมมองก่อน โอเค เดี๋ยวผมฆ่าซอมบี้ก่อน เดี๋ยวหาที่ปลอดภัยสำหรับม้าผม นี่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  น้องม้าจะอยู่ตรงไหนดี เดี๋ยวผมขุดหลุมให้น้องดีกว่า โอเค ตรงนี้แหละ อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวต่อไปข้างบนดีกว่า กลัวลืม อ่า นี่ไง ที่ผมจะให้ดู นี่นะฮะ อืม บริเวณนี้ก็ผมได้ทำการสำรวจนะฮะ เดินมาจากบ้านตรงนั้นน่าจะใช่นะฮะ แล้วก็เดิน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 ไปเลย อ่า แล้วก็ลงมา เราจะไปหา อ่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ อัลบาดอนไมล์หรือเปล่า สตองโฮ เออ นั่นแหละ ไม่รู้อะ สองอย่าง เฮ้ย อุ้ย เยอะมาก อื้อหือ ตายสักตัวไหมเนี่ย โอเค ตายหมดละ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไปทางไหนวะ <laughs> ผมลืม เดี๋ยวผมฆ่าซอมบี้ตรงนี้ให้หมดก่อนดีกว่า อ่า บริเวณตรงนี้ เอ่อ เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ผมไปดูตรง อันนั้นก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนผมจะเอาของไว้บริเวณตรงนี้แหละ ม้าผมก็เก็บไว้แล้วเรียบร้อย เพื่อสิ่งนี้แหละ อืม ตรงนี้ มีวัว เอ้ย อื้อหือ เฮ้ย ผมจะตายแล้วว่ะ อย่า ยังไม่อยากตาย โอ้โห เกือบตาย นี่ว่า อ่ะ เดี๋ยวผม ไม่เจอวะ น่าจะไม่ใช่ตรงนี้ ม้าผมอยู่ตรงไหนวะ มันน่าจะอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ โอเค ทางนั้น อุ้ย ผมนึกว่ามันหาย อยู่ไหนล่ะ ยังไง เอาผมขอเดินไปสักพักนะฮะ ผมไม่อยากใช้ม้าแล้ววะ เลือดม้ามันจะหมด โอ้ย ซอมบี้ก็เยอะวะ โอเค เราไปเดินต่อเลย มอ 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 เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 มันหาย โอเค ทางนั้น ตกใจหมด นึกว่าเจอแล้ว เหมือนว่ายังไม่ได้ปิดไฟนะฮะ โอเค แม่ เดี๋ยวนะ เจอสเกลตันวะ บุกมันเลย มาเจอผมแล้ว แป๊บนึงนะ อยู่ไหนอีกตัวหนึ่ง ซอมบี้ อุ้ย โดน โดนจมมุมแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้ย ตาย ตาย กูตาย โอ้โห เกือบ เหมือนข้างบนจะเป็น เอ่อ สเกลตันอีกตัวนะฮะ อยู่ไหน นี่ไง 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 เออ ตายละ ผมขึ้นไปที่สูงดีกว่า อ่า แล้วก็ลูก Ender Pearl เฮ้ย ไปทางนั้นเหรอ เหมือนว่าจะไปผิดทางนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว มันหายเหรอ เฮ้ย ไม่เอานะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนไหนจะเช้า อื้อหือ นี่ไง อยู่ทางนี้ นี่ อ่ะ เมื่อกี้มัน ผมไปผิดทางนะฮะ อยู่ไหน อยู่ไหน โอเค ทางนั้น เฮ้ย หาย ชิบหายแล้ว แป๊บนึง ผมขึ้นไปก่อน อยู่ไหนล่ะ มันอยู่ไหน อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันคือตั๋วเดินทางของผมนะเว้ย ช้าแล้วฮะ เดี๋ยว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  มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันหายจริงๆนะเนี่ย แม่ง ซอมบี้ก็เยอะ อยู่ในอีกตัวเออ นี่ โอเคมันหายนะ อุ้ยเกือบดู เลือดจะหมดเอา โอเคทางนี้เนาะ เราไปเลย แล้วก็ เอ้า ทำไมทางนั้นเฮ้ยแปลว่ามันใกล้ถึงแล้วครับคุณผู้ชม มันใกล้ถึงแล้วแป๊บนึงนะทางไหน อุ้ย เดี๋ยวมันน่าเหมาะถ่ายรูปจริงๆเฮ้ยไม่ได้จะโยน เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างคุณผู้ชม มันอยู่ข้างล่างแป๊บนึงนะ อีกลูกหนึ่งหาย อู้หายไปทั้งสองลูกเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวนะ ตรงนี้หรือเปล่าวะ อ่าผมเจอแล้วฮะคุณผู้ชม มันอยู่ข้างล่างแล้วก็ขุดไปเลย นี่ไงนี่ไงเจอแล้วอีกอันนึง ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ผมขอขุดก่อนนะฮะแป๊บนึงอ่าอย่างน้อยเราก็ได้ ใกล้ถึง ใกล้ถึงจุดจบของเกมนี้แล้วนะฮะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคขั้นตอนนี้ผมจะกดลงไปเรื่อยๆนะฮะหวังว่าจะเจอสาธุ